กดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะชาวราศีพฤษภขอต้อนรับสู่ The Star 954 Channel เปิดดวงกับหมอดาวนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงความรักให้กับชาวพฤษภนะว่า ดวงความรักปลายปีนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะเปิดดวงความรักภาพรวมกันนะคะ การอ่านดวงแบบนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมนะ ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ขอให้ชาวราศีพฤษภชาวลัคนาพฤษภทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ รับพลังงานด้านดี รับพลังงานด้านบวกนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงความรักเป็นการส่วนตัวแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล คุณสามารถสแกน QR Code แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่ขึ้นได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าใครอยากจะสนับสนุนช่องของหมอดาว คุณอาจจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks นะคะ หรือว่าช่องทาง Affiliate นะใน หน้าช่องของหมอดาวได้เช่นเดียวกันนะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านล่วงหน้าเลยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวพฤษภที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซีไพ่รักออราเคิล บารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศ ครูบาอาจารย์ องค์ปู่ฤาษี108 องค์ปู่ฤาษีนารอด องค์พญาพิเภกโหราจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอแมนสมิธ ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอบูชาด้วยอานุภาพวิชาดวงชะตาไพ่ยิปซี ไพ่รักออราเคิล ขอญาณสว่างให้ดวงชัดเจน ขออนุญาตเปิดดวงความรักของชาวพฤษภในเดือน 3 เดือนสุดท้าย นะคะ ได้อย่างเที่ยงตรงและแม่นยำ สิ่งใดที่เป็นคุณงามความดีขอให้สำเร็จสมหวัง สิ่งใดที่เป็นเคราะห์ภัยขอให้สลายหายสิ้น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวพฤษภด้วยนะคะ สาธุ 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 อ่ะ เราจะมาเริ่มกันที่ไพ่ยิปซีนะ คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณคิดอย่างไร เขาคิดอย่างไร พลังงานภาพรวมนะคะ เขาคือใครนะ คุณคิดอย่างไรนะคะ ตัวตนคุณและเขานะคะ ภาพรวมในเรื่องของความรัก เรามาดูนะ ไพ่ใบแรกของคุณ 8 ดาบมาเลยทีเดียวนะคะ ชาวพฤษภนะ คุณก็สะบักสะบอมมาเยอะอ่ะ โอ้นะคะ 8 ดาบเนี่ยมันเป็นตัวแทนของคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านความทุกข์โศก ผ่านความผิดหวัง นะคะ ในเรื่องของความรักนะ เจ็บปวดในเรื่องของความรักมามากมายนะคะ พฤษภหลายๆคนอาจจะผ่านการแต่งงานมาแล้ว นะคะ เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย นะ ผ่านความทุกข์ในเรื่องของความรัก หรือบางคนตามหารักแท้อยู่นะคะ อยากจะมีรักแท้ อยากจะมี คนรักที่ใช่ที่แท้จริงสักคนนะคะ8ดาบนี่ก็คือบางทีก็แอบหวั่นแอบกลัวนะกลัวว่าคนที่เข้ามาจะเป็นยังไงจะมีผลต่อชีวิตอย่างไร นะคะหรือว่าจะมีผลต่อลูกเต้าไหม รักเราแล้วรักลูกเราไหม นะคะรักครอบครัวเราหรือเปล่าอะนะชาวพฤษภ8ดาบเนี่ยคือคุณคิดกลัวไปหมดเลยอะสละตะ นะคะหรือบางคนมีกำแพงในตัวเองอยากจะมีความรักแต่ก็แบบว่าแอบหวั่นๆแอบกลัวในใจไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีนะคะ8ดาบเนี่ยมันมีแผลนะ อาจจะมีแผลในเรื่องของความรักมาทำให้เลยแบบกลัวไม่กล้าจะเปิดใจก็ได้นะชาวพฤษภนะคะหรือว่าบางทีก็แบบว่าอยากจะอยู่เซฟโซนหรือบางทีก็แบบจะมีใครเข้ามาก็แอบปิดกั้นตัวเองก็ได้นะ ราชินีดาบคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบรักใครรักจริงทุ่มเท ในเรื่องของความรักมากๆเวลามีใครเข้ามาคุณก็จะแบบว่า พอมีความรักปุ๊บคุณจะหวังเสมอเลยว่าอันนี้ต้องใช่รักแท้ของฉันแหละฉันจะรักคนนี้ นะคะเขารักฉันจริงใจฉันต้องการความจริงใจจากเขาหรือเธอคนนั้น นะคะพอเวลาคุณมีความรักคุณก็จะซื่อตรงต่อ ความรักของคุณมากๆคุณก็จะทุ่มเทให้กับความรักของคุณมากๆนะคะไม่มีโกหกคู่ครองคนรักเลยพูดจาอะไรแบบตรงไปตรงมาจริงจังจริงใจ นะ ราชินีดาบเนี่ยเป็นคนตรงๆเป็นคนจริงใจนะคะในความรัก อยากจะเจอคนที่ใช่ อยากจะมีคนที่ดี นะคะอย่าหลอกลวงกันเนี่ยปณิธานของคุณนะ ไม่ชอบคนหลอกลวงนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณน่ะ มอบความรักมอบความทุ่มเทอะไรให้กับคนรักทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะนะคะคุณก็จะปรารถนาคนที่แบบ ตอบสนองความรักความสัมพันธ์ที่ดีอย่างที่คุณมอบให้เขาเช่นเดียวกันนั่นเองนะพฤษภนะ โอ้ราชินีดาบเนี่ยนะคะจริงจังจริงใจแต่ก็แอบเป็นคนที่แบบบางครั้งมีอีโก้สูงได้นะคะบางทีก็ชอบข่มแฟนข่มคู่ครองคนรักก็ได้นะพฤษภนะคะราชินีดาบอะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณต้องการเป็นคนที่อยากจะเอาชนะไงนะคะ10เหรียญโอ้โหพฤษภนะ ปลายปีนะคะขึ้นเหรียญ10เหรียญมาเลยเงินก้อนใหญ่ แสดงว่าในช่วงปลายปีจากนี้ไป3เดือนสุดท้ายเป็นช่วงเวลาแห่งการกอบโกยเงินทอง นะคะคุณอาจจะไปมุ่งมั่นในเรื่องของการเงินการทองกอบโกยเงินทอง ได้ทรัพย์ใหญ่ ได้บ้านได้อสังหาริมทรัพย์หรือบางคนแบบ ลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนกำไรเยอะมาก นะคะหรือว่าคนบางคนได้โบนัสเยอะมากได้เงินเยอะมากในช่วงจากนี้ไปจนถึงสิ้นปี นะคะได้โบนัสปิดงานจ็อบใหญ่ได้ นะคะธุรกิจผลประกอบการดีเป็นที่น่าชื่นใจนะคะ10เหรียญนั่นคือความมั่งคั่งความมั่นคง นะรวมถึง10เหรียญเนี่ยคุณอาจจะแบบคิดว่า อยากจะเจอคนที่เพียบพร้อม พฤษภอยากจะเจอคนที่เพียบพร้อมคนที่มีความสำเร็จคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว มีบ้านมีรถมีอสังหาริมทรัพย์แล้วฉันไม่อยากที่จะไปแบบว่ากัดก้อนเกลือกินอีกแล้วฉันหนักมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะพฤษภคุณก็อยากได้คนรวยแหละ นะคะ พฤษภกันมังกรนะอันนี้เป็นตัวแทนของธาตุดิน นะคุณค่อนข้างมีความมั่งคั่งมั่นคงมากๆในช่วงจากนี้ถึงปลายปี นะคะจบโปรเจกต์ใหญ่อะไรได้บางคนขายที่ได้ บางคนขายที่บางคนจบงานใหญ่ได้บางคนเป็นนายหน้าวิ่งเต้นสำเร็จได้เงินก้อนใหญ่มาพอดีทันเลย นะคะคุณก็อยากเจอคนสมบูรณ์แบบอยากเจอคน perfect อยากเจอคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว นะคะชาวราศีพฤษภเป็น10เหรียญหรือคุณอาจจะคิดว่าอะถึงเวลาแล้วฉันอยากจะมี คู่ครองคนรักอยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดูซิเด็กถือไม้เท้าโอ้พฤษภหลายๆคนถึงแม้ว่าจะแบบว่า เป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาเยอะนะคะแต่คุณก็ยังดูเด็กดูวัยรุ่นนะ นะคะพฤษภดูเด็กดูวัยรุ่นเก่งเทคโนโลยีหรือพฤษภหลายๆคนทำงานในต่างถิ่นแดนไกลหรือว่าทำงานต่างประเทศนะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เด็กถือไม้เท้าเนี่ยเก่งขยันรอบรู้ปรับตัวเก่ง นะคะเก่งเทคโนโลยี นะคะแคล่วคล่องว่องไวมากๆ friendly เข้ากับคนได้ง่าย นะรวมถึงการงานคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าด้วยก็ได้ นะชาวพฤษภหรือคุณอาจจะมองว่าอยากคบกับเด็กก็ได้นะไพ่ใบนี้หรือมีเด็กมาชอบพอคุณก็ได้นะหรือว่าคุณ อาจจะแบบ มีนิสัยคล้ายๆเด็กก็ได้นะคะหน้าอ่อนกว่าวัยก็ได้ นะถึงแม้ว่าจะมี อายุที่เยอะบางคนอาจจะแบบ40อัพ50อัพแต่ก็ยังดูเด็กดูใสดูวัยรุ่นอยู่วัยทีนอยู่นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายคิงเหรียญโอ้โหชาวพฤษภรวยอ่ะ คุณมีความมั่งคั่งมากอ่ะ นะคะ คุณคิดว่าอยากจะได้แฟนที่แบบว่า มีเงินน่ะ มีเงินมีทองมีความมั่นคง นะคะคุณน่ะจะโฟกัสในเรื่องของเงินทองมากเลยอ่ะจากนี้จนถึงสิ้นปีโฟกัสในเรื่องของเงินทองความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์เงินก้อนใหญ่โปรเจกต์ใหญ่งานใหญ่แล้วสำเร็จด้วยนะ พฤษภนะคะ นะคุณอันนี้คือแบบเป็นไพ่ที่แบบเงินใหญ่ที่สุดในไพ่ยิปซีเลยนะพฤษภ นะคะ คุณอยากจะได้คนที่แบบร่ำรวยอ่ะดูแลคุณได้มีทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ อาจจะอยากได้คนที่แบบว่ามีความสำเร็จ ในตัวเองพอสมควรไม่ต้องมาแบบว่าลำบากคุณน่ะพฤษภคุณไม่อยากเจอคนที่แบบ ไม่มีอะไรเลยมาแต่ตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ คุณอยากเจอคนที่ มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว แล้วก็พร้อมจะมีครอบครัวพร้อมจะดูแลคุณพร้อมที่จะให้เงินคุณอะไร หรือบางคนอาจจะไม่ได้คิดว่าถึงให้เงินฉันหรอก เพราะว่าฉันก็มั่งคั่งอยู่แล้วในระดับหนึ่งแต่คุณอย่ามา ทำให้ฉันแบบเหนื่อยแล้วกันนะคะ ไม่อยากจะ ไป take care ดูแลรับผิดชอบใครแล้วอะพฤษภนะคะ เวลาอยากได้คนก็อยากได้คนมาดูแลตัวเองซะมากกว่าอย่ามา ทำให้ฉันเหนื่อยนะ เพราะว่าชีวิตฉันเหนื่อยมาเยอะแล้วอะพฤษภคิดอย่างนี้นะคะ อยากเจอคนรวย อยากเจอคนที่มีฐานะการเงินดีมั่งคั่งมั่นคงนะคะ ร่ำรวยมีทุกสิ่งทุกอย่าง นะ รวมถึงพฤษภในไพ่ขึ้นแบบนี้นะ คุณแบบ มีเกณฑ์ได้ เจอความรักดีๆนะ นะคะ หรือว่า มีความมั่นคงทางด้านการเงินมากขึ้น กว่าในช่วงแบบ ต้นปีหรือว่ากลางๆปีนะ เพราะว่าในช่วงปลายปีเนี่ยคุณแบบดีมากนะ ไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะ เราดูซิเขาคนนั้นเป็นยังไง เขาคนนั้นโอ้เป็น King of Wands นะคะ มีเสน่ห์ค่ะ มีเสน่ห์อายุประมาณ 40 ขึ้น นะ 40 ขึ้น เก่ง ฉลาดในเรื่องของการงาน นะคะ ปรับตัวเก่ง friendly เข้ากับคนอื่นได้ดี ทำงานเก่งมาก มีหน้าที่การงานที่ดี มีความมั่นคงในด้านหน้าที่การงานหรือว่าธุรกิจ นะคะ เป็นคนรูปร่างหน้าตาดีได้เลยนะ คนคนนี้ นะคะ เป็นคนแต่งตัวดี แต่งตัวเก่ง เข้ากับคนอื่นได้ดีได้ง่ายนะคะ เป็นคนพูดจาแบบดี พูดจาเข้าใจ นะคะ เป็นคนเอาการเอางาน ขยันขันแข็ง นะคะ คิงไม้เท้านี่ก็คือเป็นผู้บริหารระดับสูงได้ เป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ มีหน้าที่การงานมั่นคงนะ มีหน้ามีตาในสังคม นะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเข้าสังคมได้ดีนั่นเองนะ คนคนนี้นะคะ ไพ่ใบต่อมา1เหรียญ อ้าว เป็นคนรวยอ่ะ นะคะ ชาวราศีพฤษภคุณอยากได้คนรวย คนมั่งคั่ง คุณก็ได้คนรวยนะ นะคะ คนคนนี้นี่แบบว่า คิดในเรื่องของการเงินการทองเป็นที่ตั้งเช่นเดียวกัน เขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินเหมือนคุณก็ได้นะคะ หาเงินหาทองเก่ง หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองคนคนนี้ <coughs> นะคะ รวมถึงในช่วงปลายปีคุณอาจจะได้ของขวัญของมีมูลค่าจากเขาได้นะ ใครที่กำลังคบหาดูใจอยู่ <coughs> นะคะ หรือจะเป็นลักษณะที่ว่า อยู่ดีๆก็แบบว่าตัดสินใจแบบปุบปับแต่งงานเกิดขึ้นก็ได้ ชาวราศีพฤษภนะ เขาอาจจะขอคุณแต่งงานก็ได้ เซอร์ไพรส์เนี่ย นะคะ Ace Pentacle เนี่ยนะคะ รวมถึงตัวเขาเองเขาอาจจะมีอะไรที่เป็น Big Surprise คุณนะอาจจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่ ได้บ้านได้นาฬิกา ได้ของแบรนด์เนมนะคะ หรือว่าได้เงินสด ก็ได้นะคะ คุณจะเจอคู่รวยนะพฤษภ ตามที่คุณหวังอะ จะเจอคนรวยคนมีเงินมีทองมีหน้ามีตา นะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างหาเงินเก่งมากนะคะ หรือว่าเกิดในตระกูลดี เกิดในตระกูลที่มั่งคั่งร่ำรวยเนี่ย สี่ไม้เท้า เขาคิดไม่แตกต่างจากคุณนะพฤษภอะ เขาก็คิดอยากจะแบบว่า มีครอบครัวที่ดี นะคะ มีภรรยาที่น่ารัก มีสามีที่น่ารัก พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกัน นะคะ หรืออาจจะแบบว่าลงทุนเปิดร้านอะไรร่วมกัน ทำธุรกิจร่วมกัน มีกิจการร่วมกันก็ได้นะ สี่ไม้เท้าอ่ะ คุณกับเขาอาจจะมาตกลงปรงใจนะคะ แต่งงานกันอะไรกัน แล้วก็แบบว่าสร้างธุรกิจร่วมกันขึ้นมาใหม่ ก็ได้ สี่ไม้เท้านะคะ เขาคนนี้ก็คิดอยากจะแต่งงาน อยากจะมีแฟน มีครอบครัว แรงปรารถนาในใจก็ใกล้เคียงกับคุณมากนะ พฤษภนะคะ สี่ไม้เท้าอาจจะมีงานเฉลิมฉลอง งานมงคลสมรสเกิดขึ้น ในช่วงปลายปี เจอคู่แท้ เจอรักแท้ นะคะ รักที่มีแต่ความมั่นคงนะคะ คนคนนี้นะ เขาจะมอบความรักที่มั่นคง พร้อมมาด้วยเงินทอง ทรัพย์สลิงคาร ให้กับคุณนะ ชาวพฤษภนะคะ Queen of Cups ปรารถนาคนที่แบบเป็นแม่บ้านแม่เรือนคนคนนี้นะคะ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะ ถึงแม้ว่าจะทำงานทำการเก่ง ทำงานนอกบ้านได้ดีแล้ว งานในบ้านเขาก็ ดีไม่แพ้กัน นะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความอ่อนโยนในตัวเองสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคนรอบข้างนะ คนคนนี้ นะคะ อ่อนโยน รัก แฟน รักครอบครัวนะ Queen of Cups อะ คือใส่ใจรายละเอียด ใส่ใจรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บรายละเอียดดีนะคะ หรือว่าเขานิสัยที่แบบคล้ายๆผู้หญิงก็ได้นะ คนคนนี้ Queen of Cups อะนะคะ ปรารถนาที่จะได้แม่ของลูกที่เป็นแม่ศรีเรือน ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแม่ อาจจะไม่ใช่แม่ศรีเรือนทุกกระเบียดนิ้ว แต่คุณมีความอ่อนโยนเอาใจใส่เขา เขาชอบ นะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ มาดูซิไพ่ใบสุดท้าย สองดาบ คุณกับเขาอาจจะเจอกันทางด้านช่องทางออนไลน์ก็ได้นะ พฤษภ นะคะ อาจจะเจอกันช่องทางออนไลน์บนโลกออนไลน์ นะคะ คุณอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการ ติดต่อสื่อสารนะคะ หรือการพูดคุยถึงเรื่องของการวางแผนในเรื่องของ การมั่นหมาย หรือว่ามีอะไรที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็ได้ นะคะ มี connection กันเกิดขึ้นนะ คุณกับเขาอาจจะเจอกันบนโลกออนไลน์ หรือเจอกันทางช่องทางการทำงาน การติดต่อในเรื่องของงานก็ได้ค่ะ นะ ชาวราศีพฤษภนะคะ หรืออาจจะมีการคุยกันมาบ้างแล้ว แล้วก็พัฒนาเป็นความรักที่สมบูรณ์ต่อไปได้ในอนาคตนะ ไพ่ค่อนข้างดีนะพฤษภ นะคะ คุณจะเจอเขาหรือเธอคนนั้นนะ ขอให้เจอคนที่ดีคนที่ใช่แบบที่ไพ่ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่า ไพ่รักออราเคิล เป็นยังไง รักออราเคิลจะบอกอะไร ความรักคุณกับเขานะคะ เป็นรักที่ดีนะ เป็นรักที่ค่อนข้าง perfect สมบูรณ์แบบนะคะ ชาวราศีพฤษภ โอ้โห สอดคล้อง ไพ่ค่อนข้างสอดคล้องกับไพ่ยิปซีนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะแบบว่าผ่านมาเยอะอะ ผ่านความเสียใจ hurt กับความรักมาเยอะ นะคะ เสียใจ sad นะ เมาหัวลาน้ำจากความ ทุกข์ของความรักนะคะ เพื่อนปลอบแล้วอะไรแล้ว นะคะ ใช้ชีวิตมาเยอะอะนะ หรือว่าสัมมาเลเทเมามาเยอะแยะมากมายนะคะ หรือว่า ชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านความทุกข์ อกหักอะไรมาก็มีเยอะแยะมากมาย เนี่ย จะมีคนคุกเข่าขอแต่งงานคุณนะ ชาวราศีพฤษภ นะคะ คุณจะเจอคู่แท้ คุณจะเจอ soulmate คุณจะเจอรักแท้นะคะ คุณจะเจอ destiny ของคุณนะคะ นะ แล้วเขาคนนี้จะเป็นคู่แท้ของคุณเนี่ย อยู่กันจนแบบว่า แก่ตายกันไปข้างนะ <laughs> ชาวราศีพฤษภนะคะ จะอยู่กันจนแก่จนเฒ่าเลยนะ นะคะ ให้จากกันไปข้างหนึ่งเลยทีเดียวนะ คุณจะเจอคู่แท้นะคะ ตั้งแต่จากนี้ไปจนถึงสิ้นปีนะ ขอให้เจอเป็นรักแท้แบบนี้ เจอคู่ที่ดี เจอคู่ที่ใช่ ปรารถนาดีกับคุณแบบที่ไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณนะคะ ก็ขอให้พิมพ์น้อมรับคำทำนายได้ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีนะคะ